ความลับแห่งการสร้างบุญที่ให้ผลอันยิ่งใหญ่ที่สุดอาจมิใช่สิ่งที่คุณเคยได้ยินหรือปฏิบัติมาตลอดชีวิต มันคือคำสอนอันลึกซึ้งที่พระพุทธองค์ทรงประกาศไว้กว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อน แต่คนในยุคสมัยนี้กลับมองข้ามไปอย่างน่าเสียดายเรื่องราวที่เราจะสำรวจกันในวันนี้ไม่ใช่เพียงความรู้ทั่วไปที่ผ่านหูแล้วลืมเลือน แต่คือแสงสว่างจากปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะช่วยให้เราเข้าใจคำว่าบุญอย่างแท้จริง และเมื่อเข้าใจแล้วชีวิตเราจะพลิกผันไปในทางที่งดงามยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน เพราะนี่คือธรรมะที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถนำพาความ สุขและความสงบมาสู่ผู้ที่นำไปปฏิบัติอย่างจริงจังไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าลอยๆหรือความเชื่อที่ไร้หลักฐานลองนึกภาพตามดูสิว่าในทุกวันนี้ มาพูดถึงการทำบุญหลายคนคงนึกถึงภาพพระสงฆ์ยืนรับบาตรยามเช้าการถวายสังฆทานการบริจาคเงินสร้างศาลาหรือการรวบรวมสิ่งของมากมายไปมอบให้ผู้ได้โอกาสสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกุศลกรรมที่น่ายกย่องเป็นการเสียสละทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นสิ่งที่ช่วยค้ำจุนพระพุทธศาสนาและสังคมให้คงอยู่แต่เคยสงสัยไหมว่าบางครั้งการทำบุญของเรากลายเป็นเหมือนการแข่งขันสะสมคะแนนไปเสียแล้วไอ ข้อให้มากกว่าใครถวายของชิ้นโตกว่าดูเหมือนจะได้บุญมากกว่าได้รับการยกย่องมากกว่าจนบางคราวเราอาจลืมแก่นแท้ของการทำบุญไปเสียสิ้น พระพุทธองค์ทรงมองเห็นความจริงนี้อย่างทะลุปรุโปร่งพระองค์มิได้ปฏิเสธคุณค่าของการให้ทานด้วยวัตถุแต่ทรงชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่ประเสริฐยิ่งกว่าซึ่งอยู่เหนือมูลค่าของเงินทองหรือสิ่งของนั่นคือเรื่องของจิตใจและเจตนาของผู้ให้ลองพิจารณาดูสิว่าหากเราให้ทานด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์ให้เพราะอยากได้ชื่อเสียงให้เพราะถูกบังคับหรือให้แล้วยังรู้สึกเสียดายคิดถึงแต่ผลตอบแทนที่จะได้รับบุญที่เกิดขึ้นนั้นจะสมบูรณ์ได้อย่างไรเมื่อเทียบกับการให้ด้วยใจที่ผ่องใสให้ด้วยความเมตตาอย่างแท้จริงปรารถนาให้ผู้รับพ้นจากความทอ อุกยากแม้จะเป็นของชิ้นเล็กน้อยแต่มาจากใจที่ยิ่งใหญ่ ผลบุญนั้นกลับมีค่ามหาศาลยิ่งกว่าในพระสูตรทานพระองค์ทรงจำแนกการให้ทานไว้หลายระดับไม่ใช่เพียงดูว่าให้อะไรหรือให้ใครแต่ยังรวมถึงคุณธรรมของผู้ให้และผู้รับด้วยทานที่ให้แก่ผู้มีศีลย่อมมีผลมากกว่าให้แก่ผู้ทุศีลและที่สำคัญคือการให้ด้วยปัญญาเข้าใจว่าการให้นี้เพื่อขัดเกลาตัณหาในใจเพื่อส่งเสริมคุณธรรมไม่ใช่เพื่อสนองกิเลสสิ่ง นี้ต่างหากที่ทำให้บุญนั้นมีพลัง แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะสิ่งที่พระองค์ทรงเน้นย้ำว่าเป็นบุญที่สูงส่งยิ่งกว่าการให้วัตถุทานทุกรูปแบบคือสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึงและน่าประหลาดใจมากมันไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องใช้ข้าวของอะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียวแต่กลับให้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ไพศาลชนิดที่การสร้างวิหารใหญ่โตหรือเลี้ยงพระเป็นพันรูปก็ยังเทียบไม่ได้มันคืออะไรกันแน่ที่ทรงพลังขนาดนั้นแล้วทำไมพวกเราส่วนใหญ่มักมองข้ามราวกับมีสมบัติล้ำค่าอยู่ตรงหน้าแต่กลับเดินผ่านไปโดยไม่เห็นคุณค่าความลับนี้กำลังจะถูกเปิดเผยให้คุ ณได้ตื่นรู้และนำไปปรับใช้เพื่อสร้างบารมีให้ตัวเองได้ในทุกขณะจิตเตรียมใจของคุณให้พร้อมแล้วเราจะไปสำรวจคำตอบนั้นด้วยกัน เรื่องนี้มีหลักฐานจากพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบอานิสงส์ของทานต่างๆไล่เรียงจากน้อยไปหามากอย่างชัดเจนทำให้เราเห็นภาพว่าบุญแบบใดให้ผลอย่างไรสิ่งที่น่าสนใจคือลำดับบุญที่สูงขึ้นเรื่อยๆนั้นค่อยๆละเอียดอ่อนจากเรื่องวัตถุภายนอกเข้ามาสู่เรื่องจิตใจและปัญญาภายในมากขึ้นพระองค์ตรัสว่าการถวายทานแก่พระอรหันต์ปัจเจกพุทธเจ้าร้อยรูปย่อมมีอานิสงส์น้อยกว่าการถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวนี่ยังเป็นเรื่องของการให้วัตถุแต่ผู้รับเป็นบุคคลสูงสุดในทางคัมภีร์นี้ลองฟังให้ดีการทะ วายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าการถวายทานแด่สงฆ์หมู่ใหญ่ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขนี่แสดงให้เห็นถึงพลังของความเป็นหมู่คณะความเป็นสังฆะที่มีความสำคัญมากและแม้แต่การถวายทานแก่สงฆ์หมู่ใหญ่ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขนั้นก็ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าการสร้างวิหารทานถวายวัดให้เป็นที่พำนักของสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่การสร้างเสนาสนะนี้เป็นการสร้างประโยชน์ระยะยาวเป็นที่พักพิงเป็นที่ปฏิบัติธรรมอานิสงส์จึงแผ่ขยายกว้างไกล แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นการสร้างวิหารทานใหญ่โตมโหฬารก็ยังมีอานิสงส์น้อยกว่าการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งมีจิตเลื่อมใสตั้งมั่นในพระรัตนตรัยคือถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุดในชีวิตเพียงแค่การน้อมใจเชื่อมั่นศรัทธาอย่างไม่คลอนแคลนในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละจุดเปลี่ยนสำคัญที่เราเริ่มเห็นแล้วว่าบุญไม่ได้อยู่ที่วัตถุอีกต่อไปแต่อยู่ที่ความรู้สึกทางใจอยู่ที่ศรัทธาที่ตั้งมั่นอยู่ภายในการน้อมใจเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยนั้นเป็นบุญที่เกิดจากศรัทธาและปัญญาเบื้องต้นที่ เห็นคุณค่าอันสูงสุดของหนทางแห่งความดับทุกข์แต่พระพุทธองค์ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นพระองค์ทรงชี้ทางไปสู่บุญที่สูงส่งยิ่งขึ้นนั่นคือการเจริญเมตตาจิตแม้เพียงชั่วขณะจิตเดียวสั้นๆเท่าเวลาที่น้ำนมโคหยดหนึ่งไหลจากเต้าหรือชั่วลัดนิ้วมือฟังดูน่าเหลือเชื่อใช่ไหมการแผ่เมตตาออกไปโดยไม่มีขอบเขตไม่แบ่งแยกมิตรศัตรูจิตดวงนั้นมีพลังมหาศาลมันคือการชำระล้างความโกรธความเกลียดความอิจฉาในใจเราเมื่อใจเราสะอาดการให้ทานด้วยจิตเมตตาย่อมประมาณค่าไม่ได้ ลองนึกภาพตามเวลาที่เราโกรธใครสักคนใจเราร้อนรุ่มกระวนกระวายหาความสุขไม่ได้เลย แต่เมื่อเราฝึกที่จะให้อภัยและแผ่เมตตาให้เขาขอให้เขามีความสุขขอให้เขาพ้นจากทุกข์ใจเราเองนั่นและจะเย็นลงเป็นอันดับแรกความเมตตาจึงเป็นทั้งการให้ความสุขแก่ผู้อื่นและเป็นการสร้างความสุขให้แก่ตัวเราเองในเวลาเดียวกันและสิ่งนี้เราทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องรอโอกาสพิเศษใดๆไม่ต้องใช้เงินทองไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใช้เพียงแค่ใจของเราเท่านั้นเองถึงตรงนี้หลายท่านอาจคิดว่าการเจริญเมตตาจิตคงเป็นบุญสูงสุดแล้วกระมังแต่ในเวลามาสู่ พระพุทธองค์ยังชี้ไปที่สิ่งที่สูงกว่านั้นอีกเป็นยอดสุดของบุญกุศลทั้งปวงนั่นคือการเจริญญาณิจสัญญาหรือความสำคัญในความไม่เที่ยงแม้เพียงชั่วขณะจิตเดียวชั่วลัดนิ้วเมื่อการเห็นตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอนมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเป็นธรรมดาร่างกายของเราความคิดของเราอารมณ์ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงคนรักคนชังทุกอย่าง ล้วนเปลี่ยนแปลงไปเสมอไม่มีอะไรคงทนถาวรการมองเห็นความจริงข้อนี้แม้เพียงแวบเดียวด้วยปัญญามันคือการคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนในสิ่งต่างๆที่เอ เราเคยคิดว่าเป็นของเราเมื่อความยึดมั่นลดลงความทุกข์มันก็ลดลงตามไปด้วยปัญญาที่เห็นความไม่เที่ยงนี้เองที่เป็นหนทางนำไปสู่ความหลุดพ้นจากวัฏสงสารเป็นบุญที่บริสุทธิ์ที่สุดเพราะมันไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆในทางโลกแต่มุ่งตรงไปสู่ความสงบเย็นคือนิพพาน นี่แหละคือความลับของบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ให้เราตั้งแต่การมีศรัทธาในพระรัตนตรัยการรักษาศีลการเจริญเมตตาจิตและสูงสุดคือการเจริญปัญญาเห็นความไม่เที่ยงทั้งหมดนี้คือบุญที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องใช้เงินทองแม้แต่บาทเดียวเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเราทำได้ทันทีแต่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปทำไมถึงเป็นเช่นนั้นอาจเพราะบุญเหล่านี้มันไม่สามารถมองเห็นเป็นรูปธรรมได้ง่ายเหมือนการสร้างโบสถ์วิหารหรือการบริจาคเงินจำนวนมากมันไม่ใช่สิ่งที่เอาไปโอ้อวดใครได้และมันต้องอาศัยการละ งือมือปฏิบัติทางจิตใจซึ่งอาจดูเหมือนยากกว่าการควักเงินออกจากกระเป๋าสังคมเราอาจให้ค่ากับสิ่งที่จับต้องได้มากกว่าจนบางครั้งเราก็หลงลืมคุณค่าของสิ่งที่อยู่ภายในแต่เมื่อเราได้ทราบความจริงเช่นนี้แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะหันกลับมาใส่ใจกับการสร้างบุญภายในตัวเราให้มากขึ้นเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆที่เราทำได้ในชีวิตประจำวันตื่นเช้ามาลองตั้งสติระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนจะทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรลองถามตัวเองว่ามันผิดศีลข้อไหนหรือเปล่าเรากำลังเบียดเบียนใครอยู่ไหมในระหว่างวันหากมีเรื่องกระทบใจหาย ห่อโกรธเคืองลองหยุดสักนิดหายใจลึกๆแล้วแผ่เมตตาออกไปก่อนนอนลองนั่งสงบสงบพิจารณาดูว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วมันก็ผ่านไปแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรที่อยู่กับเราตลอดไปจริงๆการฝึกฝนเช่นนี้แรกๆอาจรู้สึกฝืนไม่คุ้นเคยแต่ถ้าเราทำบ่อยๆทำซ้ำๆด้วยความตั้งใจมันจะค่อยๆกลายเป็นนิสัยใหม่ของเราเป็นนิสัยที่นำพาความสุขและความสงบมาสู่ชีวิต เป็นบุญบารมีที่แท้จริงที่จะติดตัวเราไปไม่ใช่แค่ในชาตินี้แต่รวมถึงชาติหน้าต่อๆไปด้วย สรุปหัวใจสำคัญของเรื่องราวในวันนี้ประการแรกบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินทองหรือวัตถุแต่อยู่ที่เจตนาอันบริสุทธิ์และปัญญาในการทำประการที่สองพระพุทธเจ้าทรงชี้ชัดว่าบุญที่สูงส่งกว่าการให้ทานด้วยวัตถุคือการถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะการสมาทานศีลห้าการเจริญเมตตาจิตและการเจริญปัญญาเห็นความไม่เที่ยงประการที่สามบุญอันประเสริฐเหล่านี้เราทุกคนสามารถสร้างได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเพียงแค่ลงมือปฏิบัติทางใจประการสุดท้ายการหันมาสร้างบุญภายในจะนำความสุขและความสงบที่แท้จริง มาสู่ชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนลองนำธรรมะข้อนี้ไปพิจารณาและปรับใช้ในชีวิตดูแล้วคุณจะพบว่าการสร้างบุญใหญ่ให้ชีวิตดีขึ้นนั้นมันง่ายกว่าที่คิดและอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เคยเข้าใจอยากชวนทุกท่านลองแบ่งปันความคิดเห็นสั้นๆใต้วิดีโอนี้ว่าหลังจากฟังเรื่องนี้แล้วคุณได้ข้อคิดอะไรบ้างหรือมีวิธีการสร้างบุญแบบไม่ใช้เงินวิธีไหนที่คุณทำอยู่เป็นประจำการแบ่งปันของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆได้อีกมากมายขอให้ทุกท่านค้นพบความสุขที่แท้จริงจากการสร้างบุญภายในมีปัญญาสว่างนำทางชีวิตไปสู่ความสงบเย็นและเปี่ยมด้วยพลังแห่งความดีงามในทุกย่างก้าวของชีวิตเจริญในธรรมทุกท่าน